เก็บกู้มาหลายคันแล้วครับทุกคน วิ่งนี่ใส่ประมาณ 10 คันนี่แหละ แต่ว่ามีอาการหลังนี่ คือเปียกอยู่ คือของ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ หญ้าทั้งหญ้าทั้งเขาเลยบัดนี้ เดี๋ยวเขาเพิ่นหัก มาเบิ่งโตกัน โอ้ โลใส่โลอยู่นี่ โอ้ เอาใส่ถืกตอนเด็กๆ นี่ครับ แฮงยังดีอยู่เลย โอ้ โลกว่าอยู่ครับนี่ โอ้โห นี่ ประมาณโล 2 โล 3 นี่แหละ ถืกหลายหลังอยู่ครับ มื้อเช้าผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนี่ ปลามีตัวหนึ่ง ประมาณห้าตัวเลย เบ็ด 50 คัน เก็บก่อน สองคันนี่มีอาการข้างๆ กันเลยครับทุกคน แต่ว่าหลังนี้มันคือเบ็ดหมดดินเลย อยู่บ่ หรือว่างูบ่ เดี๋ยวเบิ่งหลังนี่ก่อน ข้างๆ กัน เดี๋ยวมันดิ้น โอ้ ปลาค่อใส่ปอก มีอยู่บ่ใส่นี่ ปลาใหม่วะนี่ ปล่อยแล้วทุกคน โตส่ำ 2-3 นิ้วนี่แหละ มาเบิ่งหลังนี่ มันคือลงคันครับเด้ โอ้โห อยู่ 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 อยู่ก็บ่อยู่ทุกคน โอ้ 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 อยู่ อยู่ได้ ได้อยู่ อยู่ตัวนี้ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ปลานี่ใส่ไม่ได้ 3-4 ขีด 5 ขีดขึ้น โอ้ ถืกกว่าที่เศร้าได้นี่ ปลานี่ ตัวใหญ่ครับทุกคน ใส่นี่ได้ประมาณสี่ตัว ตัวนี้ตัวที่ห้า อ่ะ เก็บก่อนครับ อ่ะ พี่น้องเบิ่งผลงานยามเช้า ใส่เบ็ด 50 คัน เหยื่อเขียด อันนี้รอบเช้ารอบเดียวเลยเด้อ ปลามีตัวงาม นี่ จะรุ่นนี้เลย 4-5 ขีด ตัวงาม บ่มีตัวน้อยเลย นี่ อ้วน นี่